ตอนนี้เนี่ยทักษิณอยู่ไหนมันประหลาดไหมคะไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่ไหน ไม่รู้เลยใช่ไหม ใช่เราก็ไม่รู้เลยเราอยากรู้ ดูซิเขาบอกว่าผู้ตรวจการแผ่นดินก็ไปเยี่ยมมาแล้วไม่เห็นมาเล่าอะไรให้เราฟังเลย อ่าเนี่ยพี่นี่เขาเขารู้ดีมันมีหลายพวกเลยที่ไป รวมทั้งแม้กระทั่ง เนี่ยใครต่อใครก็บอกว่าไปเยี่ยมมาแล้วไปเยี่ยมมาแล้วแต่พูดไม่ได้ ต้องอยู่โรงพยาบาลป่วยหนักปกติคนป่วยเขาก็อยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์มันคงกระจอกเกินไปก็เลยต้องมาอยู่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ชั้นสิบสี่จะได้ไม่มีใครเห็นถ้าอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยคนป่วยเยอะ ก็เลยมาอยู่โรงพยาบาลตำรวจและบอกอยู่ชั้นสิบสี่พิเศษมาก ใครไปก็เอารูปมาดูไม่ได้เพราะ เพราะอะไรคะเพราะกล้องเสียหมดก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละพี่น้องกล้องในบ้านเรากระจอกกระจอกมันยังไม่เสียเลยอ่ะ กล้องในโรงพยาบาลสิบกว่าตัวในห้องนั้นน่ะเสียหมดเลย แล้วทำไมไม่ซ่อมทำไมไม่เปลี่ยนงบประมาณก็มีเอางบไปเยอะแยะแต่ละปีแต่ละปีน่ะ สมัยท่านเป็นสสสมัยท่าน ท่านมาลีรัตน์ท่านสมบูรณ์ทองโบราณเป็นสวเวลาเราพิจารณางบประมาณไอ้งบพวกนี้น่ะมันแพงเป็นพิเศษด้วยแล้วทำไมไม่แก้แล้วทำไมไม่เปลี่ยน แล้วก็บอกว่ากล้องเสียหมดเลยสุดท้ายเราก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่คปทนี่แหละเป็นหัวหอกที่จะบอกว่าคุณออกมาอยู่บอกเลยอยู่หรือไม่อยู่คุณอยู่ที่ไหนคุณจะต้องไปทำตามไปตามกฎหมายกฎหมายบอกว่าคุณไปไหนคุณก็ต้องไป อาจารย์ปราโมทบอกแล้วเนี่ยเป็นเทวดากับแพทย์น่ะบอกว่า เป็นนักโทษเทวดาใครๆก็ตามหาค้นคว้าหากันหมดนะคะแต่ขอโทษ ยังหาไม่เจอเลย ก็อีแค่เนี้ย โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ชั้นสิบสี่ใครก็ขึ้นไม่ได้กรรมาธิการตำรวจไปยังขึ้นไม่ได้เลยพี่น้อง มันพิสดารอะไรนักหนาท่านทั้งหลายต้องไปรอที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจเลยเขาจะออกจากที่นั่นเพื่อกลับบ้านจริงหรือเปล่า ข้าราชการทั้งหลายที่ช่วยคุณทักษิณอยู่ตอนนี้เนี่ยระวังจะติดคุกแทนทักษิณมีข้าราชการที่ติดคุกแทนยิ่งลักษณ์แทนทักษิณเนี่ยเยอะมากเลยเพียงแต่ว่าได้ลดโทษลงไปเรื่อยๆด้วยเหตุผลด้วยอภินิหารอะไรบางอย่างแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้เขาได้ลิ้มรสการติดคุกไอการลดโทษการเหลือเท่าไหร่มันอยู่นอกอำนาจเรา พันท่านทั้งหลายท่านบอกว่าท่านจะต้องเซฟกระบวนการยุติธรรม เพราะฉะนั้นเราพูดทุกวันนี้เราไม่ได้คิดว่าเราจะเอาผิดใครเราจะมาว่าใครแต่เรากำลังบอกว่ากระบวนการยุติธรรมมันถูกท้าทาย ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเรียกว่ายุติธรรมได้อย่างไร ยุติธรรมมันก็ต้องเท่าเทียมไงก็บอกอยู่เนี่ยป้ายบอกอยู่ ยุติธรรมคือเท่าเทียมเป็นธรรมคือเท่าเทียม แล้วทำไมมันมีคนที่มันเหนือคนอื่นพิเศษ ทำไมเขาถึงต้องพิเศษเขาเป็นเทวดาเหรอ จนได้ฉายาว่านักโทษเทวดา เราไม่เข้าใจว่าบ้านเรามีกฎหมายแล้วทำไมมันใช้อย่างไม่เป็นธรรม กฎหมายมีสอนมาท่านก็เคยเรียนมาใครก็เรียนมาว่าทุกคนต้องเคารพกฎหมาย แล้วเมื่อมีคนบางคนสูงสุด เคยมีอำนาจสูงสุดในประเทศไทยในด้านบริหารแล้วไม่เคารพกฎหมายไม่เป็นไรเหรอ ขนาดคิดดูซิว่ารัฐบาลที่แล้วยอมแก้กฎหมายแก้ระเบียบทั้งหลายเพื่อที่จะรอรับเนี่ยให้เขาได้พักโทษเนี่ย วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ ผลก็พี่น้องทั้งหลายก็ต้องรอดู แล้วพออย่างนี้เนี่ยนะคะมันเป็นปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย แล้วมันก็มีเทวดาเทวดาที่อยู่เหนือประชาชน